ฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง
เชื่อหมออย่าหลงไปเชื่อใคร ฉีดวัคซีนโควิด -19 ปลอดภัย ป้องกันการป่วยการตายจากโรคโควิด องค์การบริหารส่วนตำบลด่าน เชิญชวนประชาชน ร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อชาติ เพื่อเดินหน้าสังคม เศรษฐกิจ การท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย กลุ่มเป้าหมายที่ต้องรับการฉีดวัคซีน 1. ผู้มีอายุ 60 ปี 2. ประชาชนทั่วไปที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 3. ผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง อายุน้อยกว่า 60 ปี ได้แก่ 1. โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง 2. โรคหัวใจและหลอดเลือด 3. โรคไตวายเรื้อรัง 4. โรคหลอดเลือดสมอง 5. โรคอ้วน 6. โรคมะเร็ง 7. โรคเบาหวาน สำหรับประชาชนสามารถไปลงทะเบียนได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านท่าน และรับการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่าน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกษตรถาวร เริ่มวันการฉีดวัคซีน วันที่ 1 มิถุนายน 2564 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่าน วันที่ 2 มิถุนายน 2564 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกษตรถาวร วันที่ 7 มิถุนายน 2564 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่าน วันที่ 8 มิถุนายน 2564 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่าน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกษตรถาวร การเตรียมตัวก่อนไปฉีดวัคซีนนั้น กระทรวงสาธารณสุขมี 7 ข้อแนะนำดังนี้ 1. 2 วันก่อนและหลังการฉีดวัคซีนให้งดออกกำลังกายหนักหรือยกน้ำหนักและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 2. วันที่ฉีดควรกินน้ำอย่างน้อย 500 ถึง 1,000 ซีซี งดชา กาแฟ หรือของที่มีกาเฟอีน รวมไปถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 3. ฉีดแขนข้างที่ไม่ค่อยถนัดและหลังฉีด 2 วัน อย่าใช้แขนนั้น อย่าเกร็งหรือยกของหนัก 4. หลังฉีดแล้วเจ้าหน้าที่จะให้รอดูอาการในบริเวณที่ฉีด 30 นาที 5. ถ้ามีไข้หรือปวดเมื่อยมากทนไม่ไหว สามารถกินยาพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัม ครั้งละ 1 เม็ดซ้ำได้ถ้าจำเป็น แต่ให้ห่าง 6 ชั่วโมง ห้ามกินยาพวกบรูเฟน อาคอกเซีย เซเลเบกเด็ดขาด 6. การฉีดวัคซีนโควิด ควรห่างกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่อย่างน้อย 1 เดือน 7. ถ้ากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ ก็ให้กินยาตามปกติ แต่เมื่อฉีดยาแล้วให้กดนิ่งตรงที่ตำแหน่งที่ฉีดต่ออีก 1 นาที ฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อชาติ เพื่อเดินหน้าเศรษฐกิจบ้านเรา เชื่อหมอ อย่าหลงไปเชื่อใคร ฉีดวัคซีนโควิด -19 ปลอดภัย ป้องกันการป่วยการตายจากโรคโควิด ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลด่าน
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง